กระดึบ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  จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะ วันนี้ครูบูมจะมาชวนทุกคนมาประดิษฐ์หนอนกันค่ะ ไปดูอุปกรณ์กันเลย เสร็จแล้วค่ะ เช็ดมือก่อนนะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาชวนร้องเพลงเจ้าหนอนกันด้วย พาพี่หนอนของเรามาร้องเพลงกันนะ ชึบ ชึบ กระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้าหนอนก็ชักใยหุ้มตัว ชุบ เจ้าหนอนหุ้มตัวแล้ว นอนหลับไหล แล้วก็กลายเป็น ผีเสื้อ